ไหน เอาเอาเอาลูกบอกเอา <laughs> ไหนใส่ได้ ใส่ได้บ่ โอ้ สร้างไงจักสิประกอบปอกแก๊กเฮ็ดหยังอันนี้หึ นี่บ่ ขันเครื่องอันนี้บ่ ปาด เอา ใช่มันไหมนะ ฮะ ใช่ลูกก็แก๊กมันไหมนี่ ใช่ลูกบล็อกเพิ่นบ่ มึงแน่สร้างใหญ่จะมาอั่น ขันเครื่อง นี่ รอสตาร์ทจ้ะนี่รอติดเครื่อง ได้แล้วบ่ ฮึโอ้ โอ้โอ้โอ้ เหียซะ ติดไปนำเครื่องเขาเจ้าอีกแล้วเนาะ แฮงอันน้อยๆอยู่หั่นนี่ โอ้โอ้ อะ มันใส่ได้บ่ล่ะหึ มันแม่นบ่ได้บ่ล่ะลูก อืม อ่ะอ่ะอ่ะ ประกอบพะนี่ ได้ไหม อ่ะ ได้แล้วเออล็อกไว้แล้วบ่ฮะนี่ โอ้ <laughs> ได้แล้วดีใจ